สวัสดีครับ รีวิว เอ เค สี่สิบเจ็ด ค่ายไซมานะครับ body จะเป็นโลหะนะครับ ส่วนอื่นก็เป็นไม้แท้ อ่า บางชิ้นเป็นเหล็กแท้นะครับ ไม่เหล็กดูดติด เป็นเหล็กแท้ ตัวนี้แล้วก็แบตจะใส่ที่พานท้ายนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนี่นะครับ ปลั๊กเดิมทามิยา ใส่แบตง่ายครับ ลองดูก่อนนะครับ ใส่แบตแล้วนะครับ นี่จะเป็นแมกกาซีน อ่ะ แมกกาซีนไม่มีลูก เดี๋ยวผมเติมลูกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เติมลูกก็ใส่กระสุนตรงช่องแมกกาซีนเลยนะครับ เปิดฝาแล้วก็ใส่กระสุนเข้าไปนะครับ แล้วก็ปั่น จะเป็นแบบปั่นนะครับ อ่า ลูกขึ้นมาแล้ว ปั่นเสร็จแล้วก็แม็กนะครับ ปั่นเพิ่มนิดหน่อย อันนี้จะเป็นระบบ safe นะครับ safe โหมด safe จะเป็นอันนี้ลงมาสุดจะเป็น semi ผมยิงที่ต้นไม้นะครับ ทีนี้ auto นะครับ ปั่นลูกเพิ่มแป๊บนึงครับ นี่นะครับ ต่อไปจะเป็น auto นะครับ ประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็จะกลับมา semi auto ปั่นลูกขึ้นไวนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม นี่เลย